อย่างเขามีคนคอมเมนต์ว่าสมัยพ่อเรียนนี่คงเฟี้ยวน่าดูเลย ทำไมสมัยเรียนเก่าแม่เราอะ
โอ้สมัยพ่อนี่ ยุค 80 7 กว่า 80 โฟคิงอ่ะเด็ก
นี่ทำไม
ๆสมัยพ่อเนี่ยเหมารถเมล์ทั้งสายเนี่ยเหมา ไปเป็นคันรถ ไปตีกับเขาอ่ะสมัยนั้น สี่ย่านสายเก้า จี้รถเมล์ ไปตีเขาเป็นคันรถ
โอ้โห
ทีนี้ งานนั้นอ่ะตายไป3 คนแล้วเจ็บเนี่ยโอ้โหนับไม่ถ้วนเพราะเล่นกันเป็นร้อยไม่เล่นกัน 10 คน20
ข่าวใหญ่เลยดิ
คนหรอกกระจอก สมัยพ่อเนี่ยเป็นร้อย ตำรวจไม่กล้ายุ่ง
โอ้โห
มาก่อนเนี่ย
พ่อนี่แนวหน้าเลยไหมคนนำเลยไหมเนี่ย
กูไม่ได้ไปแม่ด่าที่อยู่บ้าน
โอ้ นึกว่าจะเก๋า
โดยสัตว์ แม่ด่า
โอ้